สวัสดีค่ะ ชื่อเมตตาศรีสัน วันนี้จะมาแนะนำการทำน้ำส้มควันไม้นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะเอาฟืนใส่ในเตาก่อนนะคะ คือใส่ให้เต็มเลยนะคะ และขั้นต่อมาก็คือก่อไฟ ให้ติดนะคะ พอก่อไฟติดแล้วเราก็ พอเราก่อไฟติดแล้วนะคะ เราก็ใส่ท่อเพื่อดักเอาน้ำส้มควันไม้นะคะ น้ำส้มควันไม้พอหยดได้จำนวนหนึ่งแล้ว เราก็จะเอามาใส่ถัง เพื่อเก็บพักไว้3 เดือนนะคะ แล้วเราถึงจะเอามาใช้ เพราะว่าในน้ำส้มควันไม้นี้มันจะมีสารทาซึ่งเป็นสารที่ก่อมะเร็ง แล้วก็มันก็จะไปอุด รูใบนะคะทำให้พืชเราไม่เจริญเติบโตค่ะ จบแล้วค่ะ